เรื่องแรกที่อยากจะพาไปดูคือเรื่องของขุมพลัง REEV อย่างเดียวแล้วก็รุ่นท็อปอย่างเดียว นะครับจริงๆ รุ่นนี้เขาเป็นโมเดลลำดับที่ 4 ของแบรนด์ Deepal นะครับก็ต่อจากDeepal L07 S07 นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับที่ขายที่ประเทศจีนอย่างเงี้ยแล้วก็มาเป็นรุ่นนี้ Deepal S05 นะครับถัดจาก S05 ก็จะมีโมเดลลำดับที่ 5 ก็คือ Deepal S09 ที่เป็นพวก 6-7 ที่นั่งประมาณนั้น คือเป็นโมเดลใหม่นะคือ quarter ที่ 4 ปีที่แล้วนี่เองนะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะ ผลิตที่ไทย ในเวอร์ชั่นพวงมาลัยขวาที่แรกของโลกนะครับขายไทยที่แรกของโลกด้วยที่ผลิตที่โรงงานในประเทศไทยที่เพิ่ง สร้างเสร็จไปเมื่อเดือน 3 นี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่ากว่าจะได้ส่งมอบตัวรถเนี่ยมันคงต้องใช้เวลาจูนเวลาคัดกรองในกระบวนการสักพักแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไวผมว่าน่าจะกลางปีอย่างช้าอาจจะเป็น quarter 3นะครับสำหรับใครที่ไม่รีบเนี่ยก็รอไปนะครับ สำหรับใครที่รีบเนี่ยอาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่สำหรับ Deepal S05 นะครับ จริงๆ รุ่นนี้นะครับ BYD SEALION 6 DMI เนี่ยเขาเป็นรุ่นยอดฮิตที่ประเทศจีนนะอย่างที่บอกคือชื่อจีนก็คือ BYD Song Plus DMI มีหลายชื่อนะหลายๆคนอาจจะยังจำไม่ได้จะมี BYD Seal U ชื่อที่ขายในกลุ่มประเทศทางยุโรปกลุ่มประเทศที่ขายในไทยในออสเตรเลียนิวซีแลนด์รวมไปถึงฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ยเขาจะใช้ชื่อว่า BYD SEALION 6 DMI นี่แหละที่เรารู้จักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Song Plus DMI Seal U นะครับหรือว่า SEALION 6 คือรถคันเดียวกันโมเดลเดียวกัน นะครับแค่ใช้ชื่อในการทำตลาดที่ค่อนข้างจะ แตกต่างกันออกไปรุ่นนี้ผลิตในไทยเหมือนกันนะ โมเดลของเขาคือประมาณกลางปีที่แล้วนะครับ quarter ที่2นะครับก็เรียกได้ว่า สดใหม่พอๆกันนะครับ แต่ Deepal S05 จะสดใหม่กว่าเล็กน้อยนะครับต่อไปจะพาไปดูเรื่องของขนาดของตัวรถบ้างนะครับมิติตัวถังหรือว่า dimension นะ Deepal S05 เนี่ยที่เป็นกลุ่มพลัง REV หรือว่า EV เนี่ยขนาดตัวรถเท่ากันนะครับจะกว้าง 1.9 สูง 1.6 ฐานล้อเนี่ย เด่นมากนะครับยาวถึง 2.88 เมตรนะเขาถูกมองว่าอาจจะเป็น CSUV หรือเปล่าแต่จริงๆถ้ามองที่ไซส์ของตัวรถ 4.6 เนี่ยก็ยังอยู่ที่ในกลุ่มของ BSUV อยู่นะครับ Minimum Ground Clearance หรือว่าความสูงพื้นดินถึงท้องรถอยู่ที่ 169 มิลลิเมตรนะครับประมาณ 17 เซนส่วน BYD SEALION 6 DMI เนี่ยยาวกว่าชัดเจนนะ 4.77 ความกว้างใกล้เคียงกันนะครับความสูงเนี่ยก็ สูง 1.67 นะใกล้เคียงกันนะครับส่วนฐานล้อเนี่ยสั้นกว่านะครับสั้นกว่า Deepal S05 แต่ว่าตัวรถเนี่ยสูงกว่านะครับ Ground Clearance ตอนที่ไม่ได้มีน้ำหนักบรรทุกหรือว่าไม่ได้มีคนนั่งเนี่ย จะอยู่ที่ 180มิลลิเมตรหรือว่า 18 เซนติเมตรในเรื่องของขนาดมิติตัวถังผมมองว่าอย่างนี้ผมมองว่า เรื่องของห้องโดยสารภายในSealion 6 Dm-i จะนั่งสบายกว่านะครับด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าเองนะครับ ส่วน Deepal S05 เนี่ยจะเหมือนจะเล็กกว่านะครับภายในนะ ถึงแม้ว่ามิติตัวถังฐานล้ออะไรเขายาวก็จริงแต่ว่าในเรื่องของภายในเนี่ย BYD Sealion 6 Dm-i จะนั่งสบายกว่าครับประมาณนั้น จริงๆมันเหมือนจะเป็น Sealion 6 จะเป็น CSUV นะ ตัวรถใหญ่มากนะครับ ส่วนตัว Deepal S05 กึ่งๆจะเป็น B เป็นการเทียบรถคนละ segment ก็ว่าได้ครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ Sealion 6 ก็ประมาณ CRV นะครับ ตัวข้างบน Deepal S05 ก็ประมาณ HRV นะครับ ถ้าเทียบกับ Honda นะครับ ในระหว่างการรับชมคลิปแบบเพลินๆนะครับ เพื่อนๆสามารถแวะกดดูกดช็อปได้ที่หน้าจอโดยตรง หรือลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูดีไซน์กันบ้างนะคร่าวๆนะ ดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ ด้านหน้านะ ตัว front end นะครับ ข้างบนจะเป็น Deepal S05 ก็จะเหมือนรุ่นพี่เขาเลยนะครับ คล้ายๆกันนะภาษาการดีไซน์จะมาในลักษณะที่เป็นทรงกล่องนะกันชนหน้าเขาก็จะมีแนวลักษณะแบบตัดตรงนะ จะไม่ค่อยลู่ลมสักเท่าไหร่ถ้าดูทรงนะครับ character line เส้นที่เป็น character line ของตัวรถเนี่ยจะไม่ค่อยมีเหลี่ยมคมเหมือนรุ่นพี่เขา Deepal S07 นะครับ จะมีลักษณะเป็นมนๆว่างั้น คือภาษาการดีไซน์คล้ายๆกับ S07 แต่มนกว่า คอนเซปต์การดีไซน์ของเขาก็จะได้มาจากเรื่องของยานอวกาศอะไรประมาณนั้นนะครับจรวดอวกาศ จะเห็นได้จากตัวไฟด้านล่างตรงกันชนหน้านะครับ จะมีลักษณะเป็นเหมือนจรวดอวกาศ BYD Sealion 6 Dm-i นะครับ ก็จะเป็นแนว Ocean Series นะ Ocean X นะครับ ถ้ามองดู ด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนจะพยายามทำให้เป็นตัว X นะครับ ไฟหน้าก็จะคล้ายกับ BYD Seal นั่นแหละ มีไฟเป็นเหมือนหนวดแมวน้ำอะไรประมาณนั้นนะครับ ตรงกันชนหน้าด้านล่างนะครับ2ขีดนะครับใน 2 ฝั่งขวาซ้าย ดีไซน์จะดูคนละแบบ ผมว่า S05 จะไปในแนวแบบว่า ดุดันนะครับ ออกไปทางยุโรปหน่อยส่วนตัว Sealion 6 Dm-i เนี่ยจะแนวแบบว่าพริ้วไหวท้องทะเลนะครับ คือมีภาษาการดีไซน์คล้ายคลึงกับ BYD Seal ที่เป็นซีดานนั่นแหละสปอร์ตทั้งคู่นะครับ แต่ว่าคนละแบบ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ภายในกันบ้างนะครับ ภายในเนี่ยด้านบน Deepal S05 จะมาในทรงแบบเรียบหรูเลยนะ ค่อนข้างจะสวยนะ กึ่งๆจะดูดีกว่ารุ่นพี่เขาด้วยซ้ำนะครับ Deepal S07 อันนี้มุมมองผมเนาะ นะครับประมาณนั้นนะครับ จะไม่เหลือคราบรถจีนเลยก็ว่าได้นะครับ BYD Sealion 6 Dm-i ผมว่ายังคงเหลือลักษณะการดีไซน์หรือว่าภาษาการดีไซน์แบบรถจากแบรนด์จีนอยู่นะครับ ก็จะเห็นได้จากพวกตะเข็บที่เย็บบางทีก็ใช้สีแดงนะครับ ลักษณะการดีไซน์พวกเบาะอะไรเงี้ยลวดลายก็ยังคงออกไปทางแบรนด์จีนอยู่นะครับ แต่ว่ามีการถูกปรับอยู่พอสมควรนะให้ดู global มากขึ้น ขายได้ต่างประเทศมากขึ้นนะครับการเปลี่ยนคอนโซลกลางโดยใช้ Crystal Design นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ BYD Seal นะครับ ทั้งคู่จะมากับหน้าจอกลางทัชสกรีนขนาดใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ BYD ก็จะหมุนได้แนวตั้งแนวนอน ส่วน Deepal S05 ก็จะเอียงได้ เอียงได้แบบเขาเรียกหน้าจอแบบ Sunflower นะครับ หน้าจอแบบทานตะวัน ประมาณนั้นจะเอียงหาคนขับหรือคนข้างคนขับก็ได้ แล้วแต่เรา setting นะครับ เรื่องของดีไซน์ภายในผมไม่ก้าวก่ายแล้วกันนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ผมว่าสวยทั้งคู่นะ ด้านหลังนะครับ Deepal S05 ครับ สวยเลยเฉียบคมนะ ดูเรียบๆดู modern แล้วก็ดูสวยเลยนะครับในแนวทางรถพรีเมียมเลยนะครับ คือไฟจะเป็นคาดยาวเล็กๆนะมาถึงฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ detail คือจะน้อยแต่สวยนะครับ โลโก้ก็จะเป็นลักษณะที่เป็นไฟ BYD SEALION 6 Dm-i ก็จะดูดีเหมือนกันนะ แต่ว่าจะดูดีแบบแนวแข็งๆนะครับ แนวแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆอะไรประมาณนี้นะครับ สวยแบบ ทับๆประมาณนั้นสำหรับ BYD SEALION 6 Dm-i ส่วนด้านข้างก็อย่างที่บอกนะครับ คือ Deepal S05 ก็จะดูแบบว่า modern กว่า อ่ะ เป็นไงกันบ้างนะฮะสำหรับดีไซน์นะครับ พาไปดูทั้งภายนอกภายในด้านข้างด้านหลังนะผมมองว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับดีไซน์มันเป็นความชอบนะอย่างที่บอก มองว่า Deepal S05 จะดู modern กว่า modern เรียบหรูเลยนะครับ ส่วน BYD SEALION 6 Dm-i ก็จริงๆก็สวยครับสวย คือเขาปรับหน้าตาโดยใช้หน้าตาแบบ Ocean X นะครับหรือว่า Ocean Series เนี่ย ก็จะทำให้รถเนี่ยดู modern ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับอ๋อสวยคนละแบบแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ให้ดูความคุ้มค่าของราคาสำหรับ Deepal S05 เนี่ยที่ไทยเรียกรุ่น Max ที่จีนเรียกรุ่น Ultra REEV นะครับราคาจีนเนี่ยจะอยู่ที่ราวๆ700,000ราคาไทยก็ล้านหนึ่งอะตีไปยังไงล้านหนึ่งทอน100คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วบวกขึ้นมาอยู่ที่ 28.5%เป็นไปได้ครับ Deepal บวก 28.5%หลังจากรุ่นก่อนๆก็จะมี 80 บ้าง 40 บ้างนะครับ พอมาถึงรุ่นนี้เลยน่าสนใจเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทำให้บูธแตกนะ ส่วน BYD SEALION 6 Dm-i เนี่ยราคาจีนนะครับรุ่นท็อปนะ 829,000 บาทนะครับอันนี้เป็นราคาในช่วงปี 2024 นะครับ ราคาไทยก็เท่ากันเลยนะครับล้านหนึ่งมีทอนอันนี้เป็นราคาที่เป็นช่วงโปรในงาน Thailand Motor Show นะครับทำให้บวกมาอยู่ที่ 20.5%นะครับไอ้ที่อยู่ในวงเล็บอ่ะ 32.9%เนี่ยคือราคาที่เป็นราคาปกติของเขาอ่ะที่ไม่ใช่ช่วงโปรในงาน Thailand Motor Show ครับก็จะบวกมาค่อนข้างจะเยอะประมาณ 33%นะครับจริงๆในเรื่องของความคุ้มค่าก็สูสีครับผมมองว่าสูสี คือ BYD SEALION 6 เนี่ยจะเด่นกว่าในเรื่องของช่วงโปรที่จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆมาทำให้ราคาดูน่าสนใจนะครับ ตัวรถขนาดใหญ่ประมาณนั้น แต่ถ้าเทียบราคาปกติเนี่ยก็ เหมือน Deepal S05 จะคุ้มค่ามากกว่า ผมว่านี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ BYD เนี่ยตัดสินใจ drop ราคาหรือว่าอัดแคมเปญของ BYD SEALION 6 Dm-i ลงมา 100,000 โดยประมาณ เพราะเหตุผลนี้แหละ เพราะการมาของ Deepal S05 นั่นเอง นะครับ ก็ เน้นการแข่งขันนะครับ ปรับราคามาเท่ากันเลยนะครับ ประมาณนั้น เห็นได้ชัดว่าเน้นการแข่งขัน ถัดจากราคากันบ้างเดี๋ยวเราจะไปเรื่องของ suspension ช่วงล่างแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์มของ Deepal S05 เนี่ยแน่นอนว่าจะใช้ EPA1 แพลตฟอร์มนะครับ อันเดียวกันกับ Deepal S07 นั่นแหละนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นขุมพลังแบบ REEV ก็จะมีการแปะถังน้ำมันเข้าไป EPA1 แพลตฟอร์มเป็นแพลตฟอร์มรถไฟฟ้านะครับ สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะนั่นแหละนะค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับ เรื่องของช่วงล่างตัว Deepal S05 ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเป็น Multi Link ก็เป็นช่วงล่างที่ เป็นรถ SUV ทั่วๆไปนะครับประมาณนี้ค่อนข้างจะดีให้มาดีทั้งนี้นั้นเนี่ยเรื่องของความ firm ความกระชับนะเข้าโค้งดีไม่ดีเนี่ยอันนี้อาจจะต้องไปลองขับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปลองทั้งคู่นะสำหรับใครที่สนใจ อันนี้เอาสเปคมาเล่าให้ฟังนะครับ ส่วน BYD SEALION 6 Dm-i เนี่ยช่วงล่างด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย MacPherson Strut กับ Multi Link นะครับ ก็ตัวนี้จะใช้ BYD e Platform แต่เป็น 2.0 นะ คือเป็นแพลตฟอร์มเก่านั่นแหละนะครับ แพลตฟอร์มอยู่ในยุคช่วง ปี 2020 ปี 2017 ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกสร้างมาเพื่อรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้ก็มีการแปะถังน้ำมันเข้าไป ด้านหลังแบตเตอรี่นะครับ ตามที่โชว์อยู่ นะครับ ในเรื่องของแพลตฟอร์มและช่วงล่างผมมองว่า Deepal S05 จะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ แพลตฟอร์มเขาดูใหม่กว่า สดใหม่กว่า นะครับ ส่วนตัว e-platform 2.0 เนี่ยอาจจะดู ล้าหลังเป็นเล็กน้อยนะครับ ปัจจุบัน BYD เข้าไป 3.0 แล้วเนาะ แล้วก็ 3.0 Evo ละ นะครับ ก็ลองดูเรื่องของช่วงล่างเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะต้องไปลองขับนะครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วแต่ส่วนบุคคลด้วย นะครับ แพลตฟอร์มแล้วไปอะไรนะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือขุมพลังนะ แน่นอนว่าทั้งคู่เป็นไฮบริดนะครับไฮบริดเสียบปลั๊กได้ก็คือมี 2 ระบบนั่นเอง มีทั้งระบบที่เป็น Engine นะครับ แล้วก็ระบบที่เป็นแบตเตอรี่มอเตอร์ ก่อน Deepal S05 ขุมพลังแบบ REEV เนี่ย เขาจะมาพร้อมกับมอเตอร์ขับหลังนะคือ REV พูดให้เข้าใจง่ายคือมอเตอร์เป็นตัวขับเคลื่อนอย่างเดียว เครื่องยนต์ไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับล้อเลยนะครับ ไม่มีการส่งกำลังมาที่ล้อ เพราะฉะนั้น feel ในการขับของคุณก็จะได้ feel การขับแบบรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย นะครับเหยียบพุ่งเหยียบพุ่ง นะครับไม่มีรอรอบ อันนี้คือ REEV ของ DEEPAL S05 218 แรงม้าแรงบิด 320 นิวตันนะครับ วงเล็บว่าเครื่องยนต์มีหน้าที่ปั่นไฟเข้าแบตเตอรี่อย่างเดียว ก็เป็นขุมพลังที่เน้นใช้งานทั่วไปนะ เป็นรถครอบครัวทั่วไปผมมองว่าอย่างนั้นนะครับ อัตราเร่งอยู่ที่ 7.9 วินาทีนะครับ0ถึง100 ความเร็วสูงสุด 175 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับส่วนอีกรุ่นหนึ่ง BYD SEALION 6 Dm-i นะครับ ตัวนี้จะแตกต่างเล็กน้อยนะครับ ชาวช่องคือจะเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ แต่มอเตอร์ไม่ได้ขับลำพัง มีเครื่องยนต์มาช่วยด้วย แต่ผมพูดให้เข้าใจง่าย ๆ คือประมาณนี้ คือถ้าแบ่งสัดส่วนระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์ในการขับเคลื่อนเนี่ย มอเตอร์จะทำหน้าที่เป็นหลักใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ ขับอยู่ประมาณ 80%นะเอาง่ายๆ 80%ในการหมุนล้อเป็นหน้าที่ของมอเตอร์ ส่วนเครื่องยนต์จะมีประมาณ 20%นะครับ อันนี้คือความต่างระหว่าง REEV กับ DMI ของ BYD เครื่องยนต์จะมี 2 หน้าที่คือปั่นไฟเข้าเก็บที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ เป็นหน้าที่หลัก ส่วนหน้าที่รองก็คือมาช่วยขับในกรณีที่ตัวรถ BYD SEALION 6 Dm-i เนี่ยอยากได้กำลังสูงๆ อยากได้แรงบิดสูงๆครับเช่น เราเหยียบขึ้นเขาอะไรประมาณนี้ เรากระทืบคันเร่งหนักๆอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาเร่งแซง เครื่องยนต์จะมาช่วยมอเตอร์ขับด้วยนะครับ ทำให้ขุมพลังรวมทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่ 160 กิโลวัตต์ แรงม้าก็จะอยู่ที่ 197 แรงม้านะครับ แรงบิด 300 นิวตันเมตรนะครับ เหมือนจะน้อยๆกว่านะครับ อัตราเร่ง0 100เนี่ยอยู่ที่ 8.5 วินาที แพ้นะครับ แพ้ Deepal S05 นั่นเอง ในส่วนที่เป็นตัวเลขในทางสเปคนะ ในเรื่องของขุมพลังเนี่ยมองว่า Deepal S05 จะดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับ ด้วยความที่คุณจะได้ feel ในการขับเนี่ยคือรถไฟฟ้าเลยนะครับ เป็นพลังงานแม่เหล็กเลยนะครับ เหยียบพุ่งเหยียบพุ่งนะฮะ เวลาแซงก็พุ่งเลยนะครับ DMI ของ BYD ก็ 80% ก็เป็นมอเตอร์เหมือนกัน จริงๆก็พุ่งเหมือนกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่า มันก็จะมีเครื่องมาช่วยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูว่าชอบแบบไหน อันนี้คือ detail ของขุมพลัง อ่ะสุดท้ายละที่เป็นข้อมูลที่นำมาแชร์กันวันนี้นะครับ ของทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ขนาดถังน้ำมันแล้วก็ระยะทางในการวิ่งต่างๆ รวมถึงอัตรา การบริโภคพลังงานด้วยนะครับ ที่เป็น spec sheet นะครับ Deepal S05 REEV ขนาดแบตเนี่ย เขาจะให้มาค่อนข้างใหญ่นะครับอันนี้คือจุดเด่นของ S05 เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับในขุมพลัง ที่เป็น Plug-in Hybrid นะครับเมื่อเทียบกับคู่แข่งนะ อยู่ที่ 27.28 กิโลวัตต์อาวนะครับ เป็นระยะทาง EV นะครับ วิ่งแบบไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ย 170 กิโลเมตร NEDC นะครับ มาพร้อมกับถังน้ำมันขนาด 45 ลิตรนะ ระยะทางวิ่งรวมทั้ง 2 ระบบนะครับ 1 แบตเตอรี่เต็มนะครับ 1 ถังน้ำมันเต็มเนี่ยอยู่ที่ 1,180 กิโลเมตร NEDC คำนวณอัตราการบริโภคพลังงานจาก spec sheet คร่าวๆนะครับ จริงๆ มันต้องไปทดลองขับด้วย condition ต่างๆ ที่แตกต่างกันนะเนาะ อยู่ที่ 22.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้คือวงเล็บว่า วิ่งแบบไม่ชาร์จไฟเลยนะ วิ่งจนหมดอะ แต่ถ้าคุณวิ่งแล้วก็ชาร์จไฟเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยชาร์จไฟเป็นหลักอะผมว่ามันก็จะเพิ่มขึ้น นะครับอัตราการสิ้นเปลืองพลังงานก็จะดีขึ้นนะอาจจะมี 25 กิโลเมตรต่อลิตรอาจจะมี 30 กิโลเมตรต่อลิตร ขึ้นอยู่กับว่าเราชาร์จไฟบ่อยแค่ไหน พูดง่ายๆคือใครอยากประหยัดก็ชาร์จไฟบ่อยๆนะครับ มาพร้อมกับ ความเร็วในการชาร์จนะ DC Charger เนี่ยรองรับสูงสุดถึง โอ้โห 54 กิโลวัตต์นะครับ แบตเล็กขนาดนี้ แบต 28 ให้ DC ชาร์จเนี่ย 54 กิโลวัตต์ 30-80% ใน 20 นาทีนะครับสำหรับ Deepal S05 ที่เป็นขุมพลังแบบ REEV ถือว่าสุดมากนะ แวะปั๊มเนี่ยเสียบ 20 นาทีนะครับ คุณเข้าไปซื้อของกินซื้อกาแฟกินเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยเต็มเลยนะครับ ก็จะได้ความประหยัดเพิ่มขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าก็จะเปลืองค่ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> ถ้าคุณแวะซื้อกาแฟนะครับ ประมาณนั้น ส่วนอีกอันนะครับ ด้านล่าง BYD SEALION 6 Dm-i เนี่ยขนาดแบตจะเล็กกว่าชัดเจนนะครับ ให้มาแค่ 18.3 กิโลวัตต์อาวนะครับ วิ่งเป็นไฟฟ้า 100%อยู่ที่ 95 กิโลเมตร NEDC ต่างกันเกือบครึ่งนะ นี่แหละนะครับสำคัญจุดต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้นะครับ ส่วนถังน้ำมันเนี่ยขนาดเดียวกันเลย 45 ลิตรนะครับ ระยะทางวิ่งรวมเนี่ยน้อยกว่า อย่างที่บอกคือด้วยแบตเตอรี่เล็กกว่าด้วย นะครับ วิ่งรวมจะได้อยู่ที่ 1,092 กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน NEDC วงเล็บว่า อัตราการบริโภคพลังงานนะหรือว่าอัตราการสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ 22.2 กิโลเมตรต่อลิตรเท่ากันเลยครับ ในเรื่องของ น้ำมันนะครับวงเล็บว่าวิ่งแบบไม่ชาร์จไฟเลยนะครับ ก็ถ้าชาร์จไฟก็อัตราการบริโภคก็จะทำได้ดีกว่านี้ ส่วน DC Charger นะครับ ก็ให้มาเท่าขนาดของแบตเลยนะ 18 กิโลวัตต์อาวนะครับ ไม่ได้ให้มาเวอร์วังเหมือนกับ Deepal S05 นะครับชาร์จจาก 30 ถึง 80% เนี่ยอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ Deepal S05 จะทำได้ดีกว่าในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ เรื่องของระยะทางการวิ่งแบบ EV ระยะทางการวิ่งรวมด้วยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของการชาร์จไวด้วยนะครับ อันนี้แอบๆจะเป็นคนละ gen เหมือนกันนะครับ ถ้าพูดในเรื่องของ Plug-in Hybrid อย่างเดียวนะเนาะ นะครับ ลองดูนะครับ ถ้าคุณวิ่งไปกับที่ทำงานเนี่ยวันละ150 กิโลเมตรนะครับ แล้วคุณชาร์จไฟที่บ้านเป็นหลักเนี่ยโอ้สบายเลยนะครับ ตัวบน คุณแทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ ประมาณนั้น ถึงบ้านเสียบถึงบ้านเสียบนะจะเป็น AC ใช่ไหม AC ก็ชาร์จแป๊บเดียวครับ เพราะว่าแบตมันไม่ได้ใหญ่นะครับ ประมาณนั้น ชาร์จข้ามคืนก็เต็มแล้วนะครับ โอเคนะครับ จบครับ ประมาณนี้สำหรับคอนเทนต์หลักของเรานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับถูกใจ ชาว Plug-in Hybrid ไหม หรือว่าช่วยเป็นข้อมูลในการที่ จะช่วยตัดสินใจมากน้อยแค่ไหนไหมนะครับ ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ แต่ส่วนของแอดมินเองเนี่ยหวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยเช่นเคยนะครับ